แอบส่องภาพป๊อกและมาร์กี้ยังไร้รูปคู่จากภาพซ้อมก่อนแต่งงานหมากและคิม กลายเป็นประเด็นใหญ่วงการบันเทิง เมื่อวงในปล่อยข่าวฮิปฮอปซุกเมียน้อย ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตต่างก็พุ่งเป้าไปยังป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศีท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้หนุ่มป๊อกออกมาชี้แจงข่าวลือในอินสตาแกรมก่อนที่หนุ่มป๊อกเองจะเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยการรีโพสต์ภาพผ่าน IG ฉลองวันเกิดย้อนหลังมากกี้ราศีซึ่งก็เป็นในว่าทั้งคู่นั้นขาเตียงยังแข็งแรงดี นอกเหนือจากนี้ยังได้โพสต์คลิปคู่กับภรรยาสุดที่รัก เรียกได้ว่าเป็นการสยบข่าวลือบ้านแตกได้อย่างแน่นอน ต้องบอกเลยว่า ล่าสุดเราจะพาทุกท่านแอบส่องภาพป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศีจากภาพซ้อมก่อนแต่งงานของหมากปริญและคิมเบอร์รี่อย่างไร้รูปคู่ร่วมเฟรมแต่ทางด้านป๊อกและมากกี้นั้นก็ต่างคนต่างโพสต์รูปอยู่กับแก๊งเพื่อนในงานวิวาห์ของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ซึ่งแสดงว่าทั้งคู่ก็ไปด้วยกันนั่นเองงานนี้เราก็ต้องรอภาพคู่ของป๊อกและมากกี้ราศีในงานวิวาห์เพื่อนสนิทว่าจะหวานสู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้หรือไม่